เออโยม เขา นอนคนเดียวเหรอ โอ้
เดียวมาครับ
ขึ้นไปได้ไหม
ขึ้นได้
ได้นะเป็นเป็นพระเป็นพระนะเดี๋ยวขอขึ้นไปนะ
ระวังนะ
หืม ขออนุญาตขึ้นนะ นอนคนเดียวเหรอ หืม
นอนคนเดียวหมดเลย
เหรอ นอนคนเดียว
เอาไปทำงานหมด
อืมทำงานกันหมด เอาแล้วบ้าน นอนที่นี่เลยเหรอ
นอนที่นี่
อืม โอ้เจาะเอวด้วยนะ สายฉี่เหรอ
เอาเอว
โอ้ ตกลง
เอา
พัดลมนี้เราต้องการเปิดหรือปิดพัดลม เห็น
ก็เปิด
แต่นี่ปิดอยู่นะ
แล้วร้อนล่ะ
อืม
แล้วร้อนก็เปิดล่ะ
อ๋อถ้าร้อนก็เปิดเปิดเองได้เหรอ แต่เห็นส้วิตช์ค้างอยู่ตรงนี้
ได
ทำไม
เรื่องอ่ะ
อ๋อนี่ปิดเปิดตรงนี้นะ เป็นมานานหรือยัง
ร้านเราคือเมื่อ
อืมแล้วกินยังไงได้เนี่ยกินยังไงเนี่ยนอนใส่แพมเพิร์สอยู่ อืม แล้ว แล้วคนดูแลโยมไปไหนหมด เห็นนอนอยู่ในกระท่อมอยู่คนเดียว
ให้ดูโยมอ่ะ
ฮะ พุทธชาติ
คอยดูแล ลูกผมไม่
อืม
ดูแล
อืม แล้วกินข้าวกินยังไง
กินข้าวกับป้อนน่ะ
ต้องป้อนเหรอ อ๋อนี่น้ำนะอ๋อนึกว่าสายยางอ๋อไม่ใช่น้ำ แล้วเป็นอะไรถึงนอนอยู่เนี่ยเป็นอะไร
เวลา
ฮะอัมพฤกษ์เหรอ
แล
อืม
เล่นกันไม่ได้
โอ้
เล่นไม่ได้ เขาหายง่าย
ให้หลวงพ่อช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย อืม ให้ให้หลวงพ่อช่วยอะไรได้บ้าง ไหนพูดได้ไหม
พูดอะไรวะ
อืม
ไรหรือว่า หลวงพ่อ
จ้า ให้พุทโธนะ กำหนดพุทโธนะ ให้ภาวนาอยู่ข้างในนะนอนอย่างเงี้ยพุทโธ พุทโธไปนะระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธไปนะจะได้มีอานิสงส์ติดตัวไป เพราะร่างกายดูสภาพแล้วก็ เคลื่อนไหวลำบากใช่ไหม เนาะ หาย
ถึงอะไร ตอนนี้ถึงอะไร
ไม่เป็นไรกำหนดพุทโธไหนลองพุทโธดูดิพุทโธ พุทโธ
พุทโธพุทโธอะไร
อ่านะพุทโธไปนะ แล้วต่อไปให้พุทโธไปนะ อ่า เดี๋ยวเรามีขนมอะไรบ้างอ่อนๆมีไหมขนมปังขนม ที่เป็นกล่องมาแล้วเหรอ อ๋อ ขนม
ให้เขาของ
มีไหมอ๋อนมเอานม
เอา เอาเลย
เอาเอานมมาสองแพ็คสามแพ็คมา เดี๋ยวกินนม
เอานี่ล้างไว้
ฮะ คือยังไงนะ
ล้างไว้แล้ว
ยกขึ้นนั่งได้เหรอ ถ้าเธอยก
ยังไม่ขึ้นเลย
นั่งเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวยกยกขึ้นนั่งได้ใช่ไหมเดี๋ยวออดออดมานี่มา ยกลุงเขาขึ้นนั่งได้ ลุกขึ้นนั่งได้ใช่ไหม อ่าลองดูดิ
รู้ไหมว่า
เอาเอาเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องช้อนช้อนที่เออช้อนค่อยค่อยค่อยๆดูดูดูกระดูกเอวว่าเป็นไรนะ
ได้ไหมลุง
อ่าดูนะ
ได้นะลุงนะ
ได้ไหมค่อยๆนะถ้าเกิดเขาร้องก็ต้องปล่อย พอพอพอค่อยช้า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 ๆเออดูกระดูกเอวได้ไหม โอ้ ได้ไหม
อะไร นะ
อืม เอานมมา ปวดไหมปวดไหม
ว่า
ปวดปล่อยปล่อยให้นอนเออปล่อยให้นอนใช่อ่า อ่าค่อยๆดูหมอนดูหมอนค่อยๆช็อตเออค่อยๆอืม เอานี่นมไว้ให้กินเดี๋ยวนะเก็บไว้ให้กิน เออใครป้อนก็ดู
อ่า
เออมีนมไมโลเล็กตาซอย
นี่อะไร
อืม
นี่อะไรนะ
แล้วใครดูแลเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าใครจะได้ช่วยเหลือยังไงนะ โอ้
อะไร ใครรู้อะไร
เออใครดูแลอยู่
น้องผมอ่ะ
น้องเหรอน้องอ๋อน้องโยมน้องผม แล้วตอนนี้ไปไหนแล้วน้องน้องไปไหน
ไปประมาณน่ะ
อ๋อไปทำงานแล้วจะกลับมาเมื่อไหร่
กลับบ้านเนี่ย
กลับกลับวันนี้นะ แล้ว
โอ้โห
เขามาป้อนข้าวไหม
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงอ๋อ โอ้
ผมก็เจ็ดโมง
อืม โอ้เห็นแล้วช่วยอะไรได้เนาะพอดีไม่อยู่ เป็นมานานหรือยัง
เป็นอะไร
นานเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นมานานแล้วยังนอนอย่างเงี้ย
นอนเลย
อ๋อ อ้าว
นอนเลย
คน คน
เอา
อ๋อ
ลง
ใครอ๋อ
ขึ้นด้านหลังขึ้นด้านหลัง
โยมเป็นคนดูแลเหรอ
เปล่าครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
แล้วก็ใครดูแลโยม
ลูกลูกสาวเขา
มีลูกสาวดูแล
เขาไปทำงานตอนเที่ยงเขามาเอาข้าวให้กินแล้วเขาเลิกห้า
อืม
เอาประมาณ
โมงเขาก็ออกมาดูแล
อ๋อ
ครับ
เป็นชั่วโมง
ก็มีลูกสาวคนเดียวที่ที่ดูแลใช่ไหม
อ่ามีลูกสาวคนเดียวที่ดูแลแต่เขามีสองคนเขาได้แฟนไป อยู่ฝั่งนู้นครับ
แล้วก็โยมก็นอนที่นี่เลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้วค่าใช้จ่ายเขาก็ลูกสาวดูแลพอเพียงอยู่นะ
ไม่ครับเขา เขาก็ยากกันอันนี้ผมก็เอางบมาสร้างให้เขาจะย้ายอันนี้ไปตรงนู้น
เขา อ๋อ
พอดีขอแรงทหารเขามาช่วย
ขอแรงทหาร
ครับ ก็ก็เห็นแกเป็นอย่างนี้แหละถึงของบเขามา
อ๋อ
อ่า
ลูกสาวเขาเองก็ยังลำบากเหรอ
ลำบากหาคนเดียวครับ
อืม
แม่แม่คนหนึ่งก็อยู่นู่นแต่พอเดินได้
เพราะ
แฟนแกเนี่ย
ภรรยาใช่ไหมแล้วตอนนี้ยังยังยังอยู่ไหม
ครับ ยังอยู่อยู่ครับ
ได
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาไปคุยหน่อยได้ไหมอยู่
้
ได้ได้ครับ
อ่าไปเดี๋ยวจะฝากไว้ที่นู่นแล้วกัน
ครับครับ
เดี๋ยวเอานมไว้ที่นี่ก่อนนะ
ได้ครับเดี๋ยวลูกสาวท่านก็มา
ไปไปดู พัดลมจะเปิดหรือเปล่า
จะเปิดไว้เขาครับ
เดี๋ยวปิดปิดก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดไปพัดใส่หน้าเขา
จะเปิดอะไร
ในในยาย
เปิดไหมครับพัดลม
ไม่ ไม่เลยสวิตช์เขาอยู่เนอะเอาไป
ว่าอ๋อสวิตช์อยู่ตรงนี้
อะไร
อ๋อ
เขาก็หาคนเดียวไม่พอเพียงเลยครับทั้งพ่อทั้งแม่
ไม่ เหรอเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตัวเองอีก
ครับ
เป็นเป็นสาวโสดเหรอ
ไม่โสดเขาก็มีแฟน
อ๋อ
แฟนก็ไม่มีฐานะอะไรหรอกครับ
อืม แล้วเขามีลูกไหม
มีแต่เขาโตแล้วครับ
อ๋อ นี่เดินนี้
นี่นี่ ก้าวข้าม ระวังเหยียบกระเบื้องแตกนะครับ
อ๋อนี่ นี่โยมทหารมามาช่วยสร้างบ้านให้เหรอ
ครับ
อ๋อ
พอดีผมของบมาได้ก็ขอแรงทหาร
อ๋อดีดี
ขอแรงทหารมาช่วยครับ
อ๋อ
ให้ท่านเดิน
อืมดี เดี๋ยว
ยาย ลูกมามีหลวงพ่อมาหา หลวงพ่อมาเยี่ยม
อ๋อโยมอยู่นี่นะ
ครับ แต่ก็อยู่อย่างนี้ของแก
อืม
ลำบาก ก็ดูแล้ว พื้นบ้านหมุนเสร็จก็หลังนี้แย่
อืม
ที่ผมได้เข้ามาช่วย
เอา เดี๋ยวโยม โยมจะนั่งลำบากไหม
ก็พอนั่งได้ครับ
อ่าโยมนั่งหน้าประตูก็ได้นะนี่ นี่โยมขยับมาหน้าประตูนะ
ขยับมาหน่อยยาย
เดี๋ยวเก้าอี้มา แล้ววันนี้ของเรามีอะไรไหมบนรถไว้ทหารกินมีอะไรไหมที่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 กินได้มีไหม
ขยับขยับมาขยับมาหน่อย
ไม่ไม่
ขยับขยับมาหน่อยครับขยับ
ขนมมีไหมขนมหมดเลยวันนี้
ยายขยับยายขยับมาอีก
ขยับขยับประมาณหน่อยได้ไหมครับ
เอ๊ะ หมดหมดทุกอย่างเลย
ก็ร้อน
ขนมอะไรหมดแล้ว
ไม่มีเลยขนม
นะวันนี้ไม่มีนะ ไม่มีก็เอาเอานมไมโลมาให้กินก็ได้ไปสักสองสามแพ็คไป ตอนนี้โยม
เป็นแบบชงหมดยัง
อายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าแล้วโยมผู้ชายนั้นที่นอนป่วยเป็นสามีโยมหรือเปล่า
ใช่
ใช่นะ
อ่า
แล้วโยมอยู่กับใครตอนนี้
ลูกสาว
ลูกสาว
อืม ลูกสาวไปทำงาน
ลูกสาวก็มาดูแลโยมกับพ่อนะ
เออ
โอ้แล้วพอกินกันไหม
โอ้ยก็พอ กินขาดขาดเขินๆไว้ซะแหละ
ขาดขาดเขินเขิน
อืม
เออเดี๋ยวเอาเอาข้าวมาสักแปดลูกนะ เอาข้าวแปดลูกแล้วก็กับข้าวมาให้เยอะเอามา ไม่เป็นไรไปบอกเขา ตอนนี้ ผู้ใหญ่บ้านให้ทหารมาช่วยสร้างบ้านให้นะ
พอดี
ค่ะ
มันเป็นโครงการของตำรวจครับ
อ๋อ
ตำรวจเขาพอดีผมผมเนี่ยเป็นทหารอยู่ที่ปราจีนบุรีแต่เป็นจิตอาสาของรอสิบ
อ๋อ
ก็เขาขอกำลังมาช่วยผมก็เลยมาช่วย ช่วยสร้างตั้งแต่วันได้สองสามวันแล้วครับ
แล้วคิดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
ก็คิดว่าไม่เกินวันศุกร์เนี่ยครับจะเสร็จ
อ๋อ
พอดีทางทางตำรวจเขาเขาเขาขอกำลังไปผมก็มาช่วยแล้วทางผู้ใหญ่แกก็เริ่มลงมือก่อน ผมก็เลยเลยเลยมาทำให้ก็ คือจิตอาสาเนี่ยผมผมจะรับผิดชอบเฉพาะอำเภอเมืองนครนายก
อืม
ก็ทำหลายหลังแล้วครับลักษณะเช่นนี้นะแต่เป็นงบของอบตสองหมื่น
อืม
คือผมไม่คิดแล้วครับอาจารย์คิดว่าทำบุญ
อืม
ครับแต่เงื่อนไขคือทางผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองเนี่ยก็เลี้ยงข้าวพวกผมเพราะผมมาด้วยจิตอาสา
อ๋อ
ไม่มีเบี้ยเลี้ยงไม่มีแรงสิ้น
อ๋อ
ได้เวลาก็ขับพาลูกน้องกลับปราจีนบุรีเช้าก็ขับรถมา
อันนี้คือเราเป็นทหาร ใช่ไหมเป็นทหารแล้วก็เป็นจิตอาสาด้วย
ครับ เป็นทหารแต่ผม ครับผมขึ้นตรงต่อ เนี่ยนะป้ายอยู่ข้างหลังครับ
อ๋อได้ได้ดีดีโมทนาด้วย เดี๋ยวอันนี้เราเราไปกินข้าวยังเนี่ย
กินแล้วครับ
กินแล้วนะ
ไปผู้ทางผู้ใหญ่แกสนับสนุนเรื่องอาหาร
อ๋อ
ก็ก็ทำจนเสร็จหลังนะครับถ้าหลังนี้เสร็จปุ๊บก็จะไปที่ ศรีนาวาต่อไอ้คีรีวันไอ้ สาริกาอีกหนึ่งหลัง
โอ้มีมีมีไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ทางอบตเขาขอมาผมก็จะไปทำให้
เอาเอาเอาเนี่ยเนี่ยเอาไว้ไว้ไว้นี้ดีกว่าเดี๋ยวยาย
ในบ้าน ดึงดึงนี้ออก
ยาย
นี่ยกโต๊ะนี่ไปตั้งกันนะนมนมยกโต๊ะตัวนี้ไปเอาไปตั้งตรงนั้นไป
ไม่ได้หรอกครับเอาไปยกไป
เออ
ไปตั้งข้างหน้าเนี่ย
อยู่หน้าอยู่หน้าประตูนะ
ไว้ข้างหน้าก่อนได้ได้ถ่ายภาพก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออนั่นแหละตั้งตรงนี้ตั้งตรงนี้ตรงที่แผงไข่ไปอีกไปอีก
เอายกขึ้นไปก่อนยกขึ้นยกยกขึ้นไปก่อนใครเอาไปก่อนใครเอาไปก่อน ยกใครออกไปก่อน
พอไหม
เออเดี๋ยวเขา เอาเอาเข้ามา เอาเข้ามาอยู่
เอาขยับเข้ามาอีกนะ
ร่มดีไหม
ขยับมันเข้ามาในร่อง
เดี๋ยวพัดลมออกไปก่อนพัดพัดลมอยู่ข้างล่าง เออ เออ
พอนายกเนี่ยผมทำน่าจะ
เอาวาง
ร้อยหลังอะ
โอ้วางวางข้างล่างได้เดี๋ยวดู ไปเดี๋ยวกับข้าวอีก เดี๋ยวมาม่าอีก
ยกกระติกน้ำถังน้ำเราออกมาก่อนไป ยกไปตรงไกลออกมาก่อน
เดี๋ยวพงเอาให้โยมก็สัก สักห้าพันเอาไว้ไปจะกินข้าวกินน้ำนะเผื่อเอาไว้ เสริมกินน้ำกินอะไรนะ
ไม่ใช่ทางผู้ใหญ่ดี
ไม่ไม่ไม่ต้องให้โยม เอาสามหกแปด เอาโยมนั่งเลยโยมเอาไปจัดกับข้าวมาให้ครบนะ เอามา เอาเอาเงินให้โยมไป
ครับครับครับ
เรียบร้อยเลยนะ
ครับ
ห้าพัน แล้วยาย เดี๋ยวเอาเงินช่วยยายไปสักห้าพันนะ
จ้า
เออเก็บไว้ดูแล ลูกจะได้เบาหน่อยงั้นมันจะหนักไปลูกทำงานคนเดียวเลี้ยงคนแก่ป่วยด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวก็ก็บอกลูกด้วยนะว่ามีเงินสำรองอีกห้าพันนะ
จ้า
เอาเงินไปให้ยายอีกห้าพัน ออกไป เดี๋ยวเก็บไว้
นะครับ
ข้าวไม่ต้องซื้ออีกนานเลยนะ
ว่ากราบท่านเจ้าคุณครับ
นี่ข้าวหอมมะลิเลยนะ มีพัดลมมีมาม่าเอาเอาเอาออกจากตะกร้าเลยนะน้ำปลา เออ เอามาวางวางไว้ใกล้ๆเออ นี่ประหยัดไปเป็นพันเลยนะเนี่ย มีมีน้ำพริกด้วย ปลาร้าโอ้ มีแต่แนวแสบด้วยนี่ โอ้น้ำพริกไปสองขวด
แต่กินข้าวกลางวันยังไม่ข้าวก็ได้
มี เสื้อผ้าเอาไปใส่นะนี่กางเกงเอาเสื้อกางเกงเออมีกางเกงมีมีกี่ตัวนะ
นี่คืออันนี้
สองนะ
เกงสองตัวแล้วก็ผ้าถุง
เอาพอเอาแบมือแบมือรับอึ๊บ เอานี่อีกตัวนึงเป็นสามแล้วนะเอาไป มียาหอมด้วยนะยาหอมยาดมไปแล้ว ดมแล้วหอมเอาไว้กินต้มน้ำร้อนนะ
ยาหอม
นี่แบบมีสองยี่ห้อนะยี่ห้อนี้ก็ดีเย็น
ชงกับน้ำร้อน
เรียบร้อยยังกุนเชียง นี่เครื่องแกงเหรอ
เป็นปลาร้า
หมูหยอง
หมูเขียง
โอ้เพียบเลย โอ้สิกินบดบ่นี่นะ มันหลายแท้จะกินบดอยู่วันนี้
กินเบิด
โยมยายหัวเราะกัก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 
กินหลายมือไหม
ดีใจดีใจ
นะกินได้หลายมื้อเดี๋ยวนี้
ดีใจดีใจ
นี่ มีปลากระป๋อง
ต่อชีวิตได้
ไข่ไข่ไข่สี่โลด้วยนี่
โอ้ เป็นเดือน สองเดือนนี่นะมาต่อชีวิต
นี่น้ำพริก เวลาอย่างอย่าง อย่างต้องใช้ไม้ค้ำหัวหรือบ่
อะไร
เวลาเดินเดินต้องใช้ไม้ค้ำไหม
โอ้เดินเนี่ย
หรือว่าเดินธรรมดา
ใส่ใส่ ใส่กระเป๋า
อ๋อต้องต้องใช้ไม้ใช่ไหม
อืม เดินเดินยาก
ถ้าถ้าใช้ไม้ก็ใช้นี้อย่างไหนสะดวกกว่าหรือว่าไม้สะดวกกว่าเลือกเอา
มันบ่มีแต่ตะกี้
อ่าลองลองดูว่าคิดว่าอย่างไหนดีกว่าระหว่างไม้สะดวกกว่าหรืออย่างนี้สะดวกกว่า
เออ อันนี้ก็ดีเนาะ
อ่ะ
มีสี่ขาเนาะ
สามเออสี่ขาเอาเลือกอย่างนี้นะ
แกเดิน
อืม
เอาให้ยายไป
ก็พอเดินได้อยู่เช้าแกก็ออก
เอาเผื่อไว้เดี๋ยวอนาคตไงต้องใช้อยู่ดีอะ <laughs> เอาเรียบร้อยเนาะ ให้พุทโธด้วยนะ พุทโธ นั่งภาวนาไปเรื่อยๆกำหนดพุทโธไปนะ
อืม
นะ
จ้ะ
เออดีกว่าอยู่เปล่าๆพุทโธ
อืมอืม
พุทโธไป
อ๋อที่สร้างใหม่ตรงเลยบายพาสไป
นะ พุทโธนะ
เออพุทโธ
ใหญ่
นั่นแหละนอนก็พุทโธตื่นมาก็ว่างก็พุทโธ พุทโธอยู่ข้างในนะ อ่ะไปละ เออเอาเงินไปบอกลูกด้วยนะแบ่งเบาให้ลูกลูกดียังได้ลูกดีอยู่นะ เอานี่ยาหอม อย่าหม่องอย่าอย่าไปโดนแดดเดี๋ยวละลาย เอาไว้ข้างในไปเดี๋ยวโดนแดดละลายเอาแบมือไป อย่าอย่าหม่องฮะ
ไข่เข้าบ้าน แล้วไข่เป็นน้ำมาเลย
ไข่
ค่ะเอาเข้าบ้านเลย
ไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ทหารเดี๋ยวเอาช่วย
เดี๋ยวโยมช่วยจัดข้างในนะ
เดี๋ยวพี่พี่ทหารช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวโยมช่วยจัดเข้าไปข้างในแล้วกันนะ
ได้ได้เดี๋ยวผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กจัดให้ครับ
เออ ไปแล้วโมทนาด้วยนะ
ผมงงว่าอยู่ตรงไหนผมก็คนสระบุรี
อ๋อของอาตมาอยู่หินกอง
แต่ผมอยู่สอ ผมอยู่สอให้
อ๋อ
แต่มาอยู่ที่รับราชการตั้งแต่ปีสองแปด
อ๋อหินสระบุรีวัดพุทธแสงธรรม
ที่ใหญ่ๆตอนถ้าไปจากหินกองอยู่ซ้ายมือ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อนึกออกแล้วอย่างนั้นนะ
มีบาทลูกใหญ่ๆสแตนเลส
ครับครับ ของผมนี่จะทำในนครนายกเนี่ยประมาณสักว่าจะน่าจะร้อยหลังได้แล้วครับแต่แต่แต่ทางอบตนี่ก็จะ
อืมดีแล้ว เป็นโครงการจิตอาสานะ
ครับของผมนี่สายตรงต่อขึ้นขึ้นตรงต่อรอสิบโดยตรง
ดีดี จะได้มีประโยชน์ ดีให้มีประโยชน์กับประเทศชาติ
ครับผมขึ้นขึ้นตรงต่อพระองค์ท่าน
ช่วยเหลือ ดี
โครงการบวรบ้านวัดโรงเรียน ทั้งวัดขอมาโรงเรียนขอมาก็ไปช่วยเงื่อนไขคือเลี้ยงข้าวพวกผมนั่นเอง
อืม
เพราะว่าพวกผมนี่เป็นจิตอาสาไม่มีพี่เลี้ยงมีอะไรทั้งสิ้น
โอ้โห
มาด้วยจิตอาสาอย่างเดียว สร้างเสร็จหลังนี้เสร็จปุ๊บก็ไปหลังอื่นต่อ
อืม
ก็จะไปเรื่อยเลยนี่เสร็จนี้ก็จะไปที่สาริกาอีกหนึ่งหลังท่านทำหลังคา แต่ผมไม่มีสิทธิ์เลือกนะมีมีแต่ทางอบตเขาคัดเลือกมาว่าบ้านหลังไหนแย่ที่สุด
อ๋อ
แล้วก็จะไปทำให้
ดีดี เนี่ยโครงการนี้ถือว่าดีมาก
ครับครับ
ได้ช่วยเหลือ รากหญ้าจริงๆแล้วก็บางคนเจ็บป่วยด้วย
ครับครับ ก็ เนี่ยเนี่ยอย่างนั้นนะพอบ้านหลังนี้เสร็จปุ๊บนี่ผมก็จะมีถุงยางชีพมีอะไรมาให้เขาอีก
อ๋อดีดี
ครับ
ดีได้ช่วยเหลือกันจิตอาสา ได้ทำประโยชน์ให้กับคนในชาติ ถึงจะน่าอยู่ เห็นแล้วก็สงสาร สภาพที่จำยอมที่ต้องอยู่ แม้แต่จะพลิก จะนั่งหรือจะพูดก็ ดูเหมือนจะไม่ ไม่ตอบสนองตาม สภาพที่เคยเป็นมาอย่างผู้ ปกติ นี่แหละญาติโยมก็อย่าตั้งอยู่ด้วยความว่า ความประมาทนะ ให้ อย่ามีสุขภาพร่างกายดีๆก็ใช้ รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะอย่าไป หักโหมเกินอย่าไม่นึกว่าเราแข็งแรงแข็งแรง หรือว่า ไม่ยอมพักผ่อนเลย หรือว่าไปเสพติดของมึนเมาเสพติดของ ที่ไม่ก่อประโยชน์กับสุขภาพ ร่างกายก็จะทำให้ร่างกายสะสมพอนานวันไป ด้วยความชราภาพอยู่แล้วโยมก็ทราบ ว่าร่างกายก็จะ อ่อนลงไปตามอายุเวลา และบวกกับสุขภาพร่างกายถ้าสะสมกับสิ่งที่ ไม่มีประโยชน์ก็จะมีโทษทีนี้ก็จะทำให้ เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ตามมาทีนี้ก็ มันเหมือนกับเรามารับ กรรมที่เราทำให้กับตัวเรา นี่คือคำว่าความประมาท ต้องระวังนะ เอาละตอนนี้ก็ทางว่างอยู่นะโยมเจริญพรแค่นี้ก่อนนะ